Pony Pam มาแล้วค่ะ
น้องแพมอยากกินไก่ทอดswensenค่ะเขาออกมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลย เพราะว่ามาถามทีไรก็หมดทุกที่ วันนี้น้องแพมจะได้กินไหม มาลุ้นกันนะคะ อะไรล่ะคะ
มันเลิกขายแล้ว
มันเลิกขาย เลิกขายเลยเหรอ เลิกผลิตเลยเหรอ
ไอติมไหลแล้วเดิน
กินอย่างอื่นแทนดีไหมคะ กินอย่างอื่นแทนดีไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
เลือกดูเลือกดู
เลิกขายแล้วค่ะ
คุณswensenค่ะ ยังไม่ทันได้กินเลยทำไมเลิกผลิตแล้วล่ะคะไอติมไก่ทอดน้องแพมยังไม่ได้กินเลยนะคะ อกหักจากไก่ทอดนะคะ ที่อุตส่าห์ตามหามาเนิ่นนาน เดี๋ยววันนี้จะกิน
ชาเขียวกับมะนาว
คอลเลกชันใหม่ ที่เป็นไอติมแล้วก็เป็นของหวาน
หมดไปแล้ว
ไต้หวันนะคะ น้ำแข็งใสไต้หวัน
อันนี้ของเด็ก
ลองดูกันใช่
อะไร
ระบายสีไหม
ลายสี
พี่ครับขอกระดาษหน่อยครับ ว้าว มาพี่สาวเอามาให้แล้ว ขอบคุณค่ะ มาวาดภาพระบายสีกัน
นี่ว่า
นี่มะนาวของน้องแพม อู้เรนโบว์และหมีแพนด้านะ ว้าว น่ารักจังเลย
เอาอ่ะ
ขอบคุณจ้า
เอาได้เปียก
อึ๊บหมีแพนด้า
ก็ใส่ของหนูเปียก
ไม่เป็นไรลูก ตาดา
อยากได้ของอยากได้สีเขียว
เอ้ยมันเป็นถ้วยติมเด็กรุ่นใหม่นะคะ ปกติมันจะเป็นชาม นี่มีฝาปิดให้ด้วยน่ารักมาก
ไม่เอา
อ้าว กินอะไรเหรอครับอ๋อ
เอาไม่ตกแต่งจานก่อนเหรอ
ตกแต่งก่อนไหมตกแต่งก่อนไหมนี่ไม่เอางั้นพี่แพม
ให้พี่เอาผ้าเช็ดก่อน จะได้วาดรูปได้
โอ้นี่สั่งท็อปปิ้งคู่กันมี sprinkle ลุย
แล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไหนพี่แพมตกแต่งโชว์หม่าม่าด้วยค่ะ หม่าม่าไม่เห็นเลยค่ะ
มาใกล้ๆนี้แพม
นี่ค่ะ
โชว์ด้วยโชว์ด้วยนี่โอ้เสียบนี้ไป แล้วอะไรดีคะ
แล้วก็สปริงเกอร์
อุ้ย sprinkle มาเป็นถ้วยเยอะมาก
ไม่ต้องหมดแล้วแพม
จริงมันก็มีมาให้อยู่แล้วแต่เสริมค่ะเสริม
พอยัง
แล้วน้องพายเอาเพิ่มไหม
เอาไหม
ต่อไปมาช่วยกันเอา
นี่แหละน้องพายชอบมากไอ้ sprinkle เนี่ย
จะป้อนให้หมีแพนด้ากินด้วย
ครับ อร่อยแค่ไหน อร่อยชดเชยไก่ทอดได้ไหม
คุณไม่รู้ไก่ทอดมันอร่อยหรือเปล่า
เพราะเราไม่ได้กินเนาะ
แต่เราได้จับแพนด้ากลับบ้านด้วย
ค่ะ ว้าวนี่ของมาม่าบิงซูชานมไต้หวัน
นี่ป้อนแพนด้าอ้ำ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 
ลุย
แต่มาแพนด้าอย่างเงี้ย
ไอติมชาไข่มุกนี่มีเม็ดไข่มุก มีเม็ดไข่มุกอยู่ในนี้
มีไม่ไข่มุกด้วยเหรอ
อะ เงี้ย
เราไม่ขอจะไปอีกเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะลุยเลย ไหนอะครับ
เนี่ย
ทุเรียน
อันนี้อะไร
ทุเรียน
นี่อะไร
ส้ม
เนี่ย
แอปเปิ้ล
เนี่ย
แตง
แตงโมอ๋อเขาให้จับคู่อันที่มีเต็มเต็มลูกกับอันที่โดนผ่าแล้วครับน้องพายจับได้ไหม ไหนอันไหนแตงโมโดนผ่า
ตรงไหนแตงคู่แตงโม
ไหนแตงโมคู่กัน อันไหนเป็นลูกแตงโม
อันไหนนั่งแตงโมกับแตงโม
ใช่
ลากมา
ลากมันเลย
ลากขึ้นมาขา
อ่าเก่งมาก
แอปเปิ้ลล่ะแอปเปิ้ลกับแอปเปิ้ลไหน
เก่งมา
ส้มส้ม
ก
ส้มกับไหน ส้มกับไหน
ส้ม ว้า
แล้วทุเรียนล่ะ
มาดูทำสีหัก
โอ้โอ้
โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยค่ะเย้
โอ้
เย้
ว่าหมายเลขอะไรคะ
โอ้โห ดูสิคะ
แม่คิดว่าหมายเลขอะไร
มองไม่เห็นไอติมแล้วค่ะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ